สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Co and Co นะคะ อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าคนญี่ปุ่นอ่ะจะเป็นคนที่ชอบ Chanel ที่เป็น vintage มากๆ ของจะเป็น vintage แบบทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น accessory everything ขอแนะนำก่อนนะคะ นี่คือ เอส เอ เอส เอ เดินไปแล้ว นี่ค่ะเสื้อผ้า ก็จะเป็นแบบ vintage หมดเลย เป็นสไตล์ vintage เนี่ยค่ะ คือ vintage มีเสน่ห์ตรงที่ว่าทองอ่ะมันจะชัดมาก คือจะเป็นทอง ยี่สิบสี่ เค นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ คือคนญี่ปุ่นชอบมาก ราคาสูงมาก เผลอๆสูงกว่า Chanel รุ่นใหม่ๆด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าที่บอกว่าชอบ Chanel Vintage อะค่ะ แนะนำให้ซื้อที่เมืองไทยเพราะว่าราคาจะถูกมากกว่า แล้วก็จะมีแจ็คเก็ตอยู่ตรงนู้นค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าสวยมากจริงๆอ่ะ น่าจะเป็นโซนของเครื่องประดับเนี่ยค่ะ เพราะว่าจะเป็นทอง ยี่สิบสี่ เค บางกระเป๋าบางใบก็จะเป็น เอ่อ เนี่ยค่ะ หนูจะมีของแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีกระเป๋าที่เป็นทอง ยี่สิบสี่ เค ใบนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ขอแนะนำ เอ่อ เอส เอ เอส เอ Hi, please introduce yourself.
Hello everyone, this is the current Co shop. It's at the Tokyo Ginza. We welcome you come to our shop.
Uh-huh. You sell just only for the vintage, right?
Yes, also have some new new design also.
Mm-hmm. Okay. Very beautiful and very rare to find this product. Uh-huh. That's great. Uh-huh. So I will come to visit you again, okay?
Okay.
Okay. Arigato gozaimasu.
Thank you very much.